เกณฑ์ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพิจิก นับจากนี้จนไปถึงช่วงสงกรานต์ รอรับกับโชคชะตาที่จะเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง การงานการเงิน ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ คำทำนายของคนที่เกิดในราศีพิจิก ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบหลายปี ดวงดาวหลายๆดวงประจำตัวของท่าน จะโคจรหมุนรอบย้ายมาประจำราศีวันเกิดของคนที่เกิดในราศีพิจิก ทำให้นับจากนี้เป็นต้นไปจนไปถึงช่วงสงกรานต์ ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้จะประสบพบเจอกับความสำเร็จ และสิ่งต่างๆที่ท่านได้ทำอยู่นั้นก็จะค่อยๆสำเร็จ หลังจาก1 ปี 2 ปีที่ผ่านมา ได้มีคำทำนายทายทัก ว่าคนที่เกิดในราศีพิจิกนี้ ดวงชะตาจะดีอย่างโน้นดวงชะตาจะดีอย่างนี้แต่ยังไม่เป็นไปตามคำทำนาย เพราะดวงดาวหลายๆดวงประจำราศีวันเกิดของท่าน ยังโคจรมายังไม่ถึงราศีของคนที่เกิดในราศีนี้ ทำให้ชีวิตที่ผ่านมานั้น ท่านทำอะไรยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงิน ทำงานอะไรก็ยังคงติดขัดหยุดชะงักไปหมด ส่วนเรื่องการเงินก็จะมีเรื่องให้นำเงินที่เก็บออกมาใช้ จนไม่สามารถเก็บเงินเหล่านั้นอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ช่วงที่ผ่านมานั้นจะถือได้ว่า เป็นการงานที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ที่ว่าความโชคดีความร่ำรวยจะมาถึงตัวนั้น สิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น และนับจากนี้เป็นต้นไปจนไปถึงช่วงสงกรานต์ ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้จะค่อยๆดีขึ้น เหมือนกราฟที่ดิ่งลงเหว นับจากนี้กราฟจะพุ่งทะยานขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย เรียกได้ว่าเป็นการไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิก กราฟก็จะไปถึงจุดสูงสุด นั่นคือความสำเร็จความสมหวังของตัวของท่านนั่นเอง ช่วงนี้กับช่วงนั้นถือได้ว่าจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ ก็ถือว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพิจิกในช่วงนี้นับเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว สำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ตัวของท่านนั้นได้รับแรงเสริมได้รับแรงอิทธิพลจากดวงดาวหลายๆดวงด้วยกัน ทำให้นับจากนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น รวมถึงเรื่องของความรัก สิ่งที่ได้กล่าวมานี้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปในทางที่ดี การงานของท่านหรือว่าธุรกิจต่างๆที่ได้ทำอยู่นั้นก็จะประสบความสำเร็จเป็น10เท่าตัว ส่วนเรื่องของการเงิน ดวงโชคลาภวาสนาของท่าน ชีวิตนับจากนี้เป็นต้นไป ท่านนั้นจะเป็นคนที่โชคดีเป็นคนที่มีวาสนาหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะประสบความสำเร็จในไม่ช้า เพราะว่าดวงของท่านนั้นถึงคราวที่จะรวยสักที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก สำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ไม่ว่าท่านจะรักใคร่ชอบคอใคร คนผู้นั้นก็จะเหมือนถูกมนต์สะกด ท่านจะสมหวังดังความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างนับจากนี้จนถึงช่วงสงกรานต์อย่างแน่นอน เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะเข้าข้างตัวของท่าน เมื่อมีดวงชะตาที่โชคดีแล้ว มันก็จะมักมีอุปสรรคมาขวางทางในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ให้คนที่เกิดในราศีพิจิกระมัดระวัง เพราะว่าช่วงสงกรานต์เปรียบเสมือนปีใหม่ของไทย และเวลาใกล้อันจะถึงปีใหม่ ให้ท่านนั้นต้องประคับประคองชีวิตให้ผ่านพ้นปีเก่า เพื่อที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าช่วงปลายปีกับต้นปีมีความคาบเกี่ยวกัน ความโชคร้ายมันมักมาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวร คนที่เกิดในราศีพิจิกจะต้องระมัดระวัง ท่านนั้นจะต้องประคับประคองชีวิตของท่านให้ผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าเชื่อว่า ดวงชะตาของท่านนั้นนับจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ท่านเป็นคนที่มีดวงแรงแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเอาช้าง10เชือกมาดึงดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นก็ไม่สามารถดึงเอาไว้อยู่ได้ แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงนี้คือ เรื่องการโดนหักหลังจากคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงาน คนที่เกิดในราศีพิจิกต้องระมัดระวังให้ดี เพราะจะทำให้กิจการงานของท่านนั้นสะดุดได้ ถ้าหากหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง อย่าไปคบคนไว้ใจคนสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องการงาน เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของท่านอย่าไว้ใจใครโดยเด็ดขาด ให้ฟังหูไว้หูจะเป็นการที่ดี ส่วนเรื่องของอารมณ์คนที่เกิดในราศีพิจิกก็ควรระมัดระวังเช่นกัน แต่ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนที่เกิดในราศีนี้ท่านเป็นคนที่มีอารมณ์ดี มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส มีทัศนคติกับเพื่อนร่วมงานที่ดี แต่ถ้าหากมีเรื่องให้หนักใจหรือมีคนมากวนใจมากๆคนที่เกิดในราศีนี้มักจะเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ ก็ขอแนะนำเลยว่าสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ ถ้าหากท่านประคับประคองให้ชีวิตของท่านนั้น หรือว่าสามารถควบคุมตัวเองเอาไว้อยู่ได้ บอกได้คำเดียวเลยว่า ชีวิตหลังจากนี้จะเป็นไปตามคำทำนาย ว่าชีวิตของท่านนั้นเป็นคนที่ดวงดีดวงแรงอยู่แล้ว จุดนี้เป็นจุดอ่อนของคนที่เกิดในราศีพิจิก เพราะว่านับจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ท่านจะได้เจอกับอุปสรรคที่จะทำให้ท่านนั้นหัวร้อน มีอะไรไม่พอใจก็จะต่อว่าคนพวกนั้น ทางที่ดีให้หลีกเลี่ยงหรือให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ เพราะว่าหลังจากนั้น ชีวิตจะดวงเฮงดวงปังแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว เรื่องสุดท้ายเรื่องการใช้จ่าย เพราะว่าคนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้ ในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่ใช้จ่ายที่มากที่สุด อยากให้คนที่เกิดในราศีนี้ประคับประคองการใช้จ่ายเงิน เพราะว่าจะทำให้การเงินของคุณหมดไปกับคนรอบข้าง พอคนรอบข้างของท่านนั้นเห็นว่าท่านมีเงินก็จะเข้าหา และอย่าไปรับปากใครสุ่มสี่สุ่มห้าว่าจะให้ของใครง่ายๆ ถ้าการงานต่างๆคนที่เกิดในราศีพิจิกก็จะเป็นคนออกตัวแรงกับเรื่องค่าใช้จ่าย ออกตัวว่าบ้านตัวเองเป็นคนมีเงินอย่างโน้นอย่างนี้ เช่นออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนร่วมรุ่น ท่านก็จะชอบไปนั่งหัวโต๊ะอยากเป็นคนจ่ายกับข้าวมื้อนี้ ขอเตือนเลยว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ขอให้ห้ามใจตัวเองเอาไว้ อยู่ให้เสมอต้นเสมอปลายอย่าออกหน้าออกตาจนมากเกินไป เพราะว่าการเงินของท่านนั้นเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของท่าน เมื่อท่านใช้จ่ายหมดไปแล้วคนเหล่านั้นจะมีทั้งคนดีและคนเลว และจะมีสักกี่คน เวลาตกทุกข์ได้ยากพวกเขาเหล่านั้นมีน้อยมากที่จะให้ความช่วยเหลือกับเรา จึงขอเตือน3เรื่องหลักๆสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ชีวิตของท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิต เพราะดวงดาวประจำราศีวันเกิดของท่านได้โคจรมาประจำที่แล้ว ให้ท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับคำทำนาย ชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรืองในทางด้านต่างๆดวงการเงินดวงการงาน ดวงมหาเศรษฐีของท่านจะเปิดแล้ว ขอให้ท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค และขอให้คนที่เกิดในราศีนี้น้อมรับคำทำนาย และกล่าวคำว่าสาธุ3ครั้ง แล้วก็ให้ท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้คำทำนายนี้จงส่งผลถึงตัวของท่านโดยเร็ว ไม่ว่าท่านจะคิดหวังสิ่งไหน ก็ขอให้สมหวังตามความมุ่งมา่ปรารถนา กิจการงานรุ่งเรือง ร่ำรวยกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน ถือว่าชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวความว่า สวัสดีครับ